นี่จะเป็น ห้า วิธีในการทำให้แฟนเคารพและเกรงใจคุณครับ จริงๆแล้วเนี่ยการที่เราจะเป็นคนที่มีคนเคารพและเกรงใจเนี่ยมันต้องสร้างความน่าเชื่อถือหรือสร้างบารมีมามาระดับหนึ่งนะครับ เพราะงั้นเนี่ยวันนี้ครูคมจะให้ ห้า เทคนิคในการเอาไปลงมือทำแล้วคนหรือแฟนของคุณเคารพคุณทันทีครับ ข้อที่หนึ่งครับให้เราเป็นคนอ่อนโยนนะครับ ไม่ว่าผู้หญิงและผู้ชายนะครับ หลายคนคิดว่าถ้าคนจะต้องเคารพเราเนี่ยเราจะต้อง hardcore นะครับจะต้องบังคับขู่เข็นต่างๆพวกนี้จริงๆไม่อะยิ่งคุณทำแบบนั้นอีกฝ่ายมันยิ่งต่อต้านครับ แต่วันนี้ถ้าคุณอยากให้ใครเคารพคุณเนี่ยคุณต้องเป็นคนที่อ่อนโยนนะครับ เวลาเราเป็นคนอ่อนโยน เราเป็นคนที่สุภาพเอ่อเรียบร้อยต่างๆพวกนี้ครับมันทำให้อีกฝ่ายเนี่ยอ่อนโยนตามไปด้วยครับ แต่ถ้าวันนี้คุณไปแข็งกระด้างนะครับ หรือตะคันตะคอกต่างๆพวกนี้มันก็อยากที่จะตะคันตะคอก ตอบกลับมาด้วยนั่นเองนะครับ เพราะงั้นเนี่ยคุณสมบัติที่หนึ่งอ่ะคนจะเกรงใจคือมีความอ่อนโยนครับ เทคนิคที่สองครับ นอกจากอ่อนโยนแล้วจงเป็นคนที่ทำตามคำมั่นสัญญาพูดคำไหนคำนั้นครับ อันไหนให้ให้อันไหนไม่ให้ก็ไม่ให้ครับ เหมือนครูคมเนี่ยครับนะทุกครั้งที่ไลฟ์สัญญาทุกครั้งว่าคุณต้องคุ้มตั้งแต่หน้าไลฟ์เห็นไหมครับ YouTube ไม่มีโฆษณาคือมันต้องเป็นคำคำพูดไหนคำพูดนั้นนะครับ อันไหนพูดกอก็กอขอก็ขอหนึ่งก็หนึ่งสองก็สองครับ เวลาที่เราพูดคำไหนและเรารักษาคำมั่นคำสัญญา คนมันเกรงใจคุณระดับหนึ่งครับ สามครับนะจงเป็นคนที่ยอมรับในการกระทำของตัวเองเฮ้ยอันนี้ฉันทำผิดพลาดโอเคนะครับยอมรับว่าอันนี้ผิดพลาดแล้วเดี๋ยวอนาคตจะแก้ไขให้นะหรือว่าในอนาคตมันจะไม่มีแบบนี้อีกแล้วไม่ใช่บอกว่าพอผิดพลาดเฮ้ยนี่ไม่ใช่ของฉันนะเป็นเพราะฝนฟ้าอากาศเทพเจ้าคนโน้นคนนี้มีปัจจัยหลายๆอย่างเวลาที่คุณไม่เปิดอกยอมรับความผิดพลาดของตัวเองคนอื่นมันเซนได้ ว่าคุณไม่น่าเชื่อถือครับเพราะงั้นเนี่ยข้อที่สามคือยอมรับในการกระทำของตัวเองทำดีก็บอกว่าดีทำไม่ดีก็ต้องบอกว่าอันนี้ไม่ดีแล้วต้องปรับปรุงครับนะครับข้อที่สี่ครับคือการยอมรับความคิดไอเดียของอีกฝ่ายบ้างครับอันนี้มันมันทำให้คนเคารพเลยเพราะว่าเราเป็นคนเปิดโอกาสให้เขาได้แสดงพื้นที่ความคิดต่างๆพวกนี้ หลายๆครอบครัวเนี่ยครับครูคมดูแลหลังบ้านเนี่ยปรากฏว่า ทางสามีเองก็จะบอกว่าฉันเนี่ยนะเหนือกว่าฉันเนี่ยต้องมีอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดฉันบอกคำไหนก็ต้องคำนั้นไอเดียของฉันดีที่สุดฝั่งภรรยาจะพูดออกมาไม่ได้เลยนะครับฉันพูดแบบนี้มันต้องเป็นแบบนี้สุดท้ายจบไม่สวยหลายเคสมากเพราะอะไรครับเพราะว่าคนมันไม่เคารพกันแล้วเวลาที่เราปิดกั้นโอกาสไม่ให้เขาพูดไม่ให้เขาแสดงความคิดเห็นไม่มีปากไม่มีเสียงอีกฝ่ายมันเลยต้องแสวงหาการยอมรับจากที่อื่นถ้าอยู่ในครอบครัวนี้แล้วไม่ได้รับการยอมรับก็ต้องไปแสวงหาครอบครัวใหม่ แสวงหาคนใหม่เพื่อตัวเองได้รับการยอมรับนั่นเองครับสุดท้ายก็มีปัญหากิ๊กน้อยชู้มือที่สามต่างๆเข้ามาวุ่นวายกันไปหมดครับนะครับเทคนิคที่ห้าครับนะครับคือการชื่นชมแนวคิดของเขาบ้างนะครับคนเราเนี่ยในดีมีเสียในเสียมีดีครับนะคนไม่ว่าจะชั่วขนาดไหนคนนะแต่มันต้องมีข้อดีข้อดีบ้างในในในคนหนึ่งนะครับเพราะงั้นเนี่ยจงพยายามแสวงหาซิว่า ความคิดไหนของเขาไอเดียไหนของเขาที่มันให้รู้สึกว่ามันเป็นข้อดีเอาสิ่งนั้นขึ้นมาขยายเอาสิ่งนั้นขึ้นมาพูดเอาสิ่งนั้นขึ้นมาชมเอาสิ่งนั้นขึ้นมาขอบอกขอบใจทำให้เขารู้สึกว่าเขาก็ยังมีความสำคัญอยู่ในบ้านในครอบครัวในการยืนอยู่ตรงนี้ร่วมกันเนี่ยนะครับมันจะทำให้เขารู้สึกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่น่าเคารพเป็นคนที่น่านับถือแล้วเขาจะเกรงใจคุณครับวันนี้ถ้าสามีหรือภรรยาไม่เกรงใจคุณ ง่ายๆเลยในครอบครัวคือเขาจะด่าแม่ได้นะครับหรือว่าเขาก็จะเลือกที่จะไปมีมือที่สามหรือคนใหม่นั่นเองเพราะงั้นเนี่ยนี่คือพฤติกรรมที่ถ้าคุณเอาไปปรับใช้กับครอบครัวหรือความรักความสัมพันธ์ของคุณเขาจะเกรงใจคุณครับถ้าพวกเราชอบเนื้อหาสาระเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ดีๆแบบนี้หรือถ้าวันนี้รักของพวกเรามีปัญหาปรึกษาครูคมครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ